การผจญภัยของอารุณพ่อค้าแห่งทะเลทรายและสัตว์วิเศษ อารุณพ่อค้าหนุ่มผู้มีชื่อเสียงในเรื่องความซื่อสัตย์อาศัยอยู่ในโอเอซิสเล็กๆ กลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่ของออสเตรเลีย เขาเดินทางค้าขายสินค้าต่างๆ ไปยังเมืองต่างๆ โดยมีอุดคู่ใจเป็นเพื่อนร่วมทางวันหนึ่ง ขณะที่อารุณกำลังเดินทางกลับบ้านหลังจากการค้าขายอันยาวนาน เขาสังเกตเห็นพายุทรายขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ด้วยความตระหนก เขาพยายามเร่งความเร็ว แต่พายุทรายเข้าโอบล้อมเขาไว้เสียแล้ว เมื่อพายุทรายสงบลงอารุณพบว่าตัวเองหลงทางอยู่ในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย เขาเดินตามร่องรอยเล็กๆ บนพื้นทรายด้วยความหวังว่าจะหาทางออกจากที่นี่ได้ ในขณะที่เดินอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงร้องแปลกประหลาดดำมาจากพุ่มไม้ใกล้ๆ เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ เขาก็พบกับจิงโจ้ตัวน้อยที่ติดอยู่ในกับดัก อารุณรู้สึกสงสารจึงช่วยมันออกมาจากกับดัก จิงโจ้ตัวน้อยกระโดดกลับมาด้วยความดีใจก่อนจะกระโดดนำทางอารุณไปยังถ้ำลึกลับแห่งหนึ่ง เมื่อเข้าไปในถ้ำอารุณก็ตกตะลึงกับสิ่งที่เขาเห็น ผนังถ้ำเต็มไปด้วยภาพวาดโบราณที่แสดงถึงเรื่องราวของสัตว์วิเศษและเทพเจ้าแห่งผืนดิน ทันใดนั้นเอง แสงสว่างสีก็ส่องลงมาจากเพดานถ้ำและปลดรางของงูใหญ่สีรุ้งเลื่อนลงมา งูสีรุ้ง rainbow serpent เอด้วยเสียงที่ก้องกังวานว่า เจ้าเป็นผู้มีจิตใจดีอารุณ ข้าได้เห็นความเมตตาของเจ้าที่มีต่อสรรพสัตว์ ข้าจะมอบพระวิเศษให้แก่เจ้าจากนั้น งูสีรุ้งก็พ่นละอองเรืองแสงใส่ตัวอารุณ เมื่อละอองนั้นสัมผัสตัวอารุณ เขาก็รู้สึกถึงพลังงานมหาศาลไหลเวียนไปทั่วร่าง หลังจากได้รับพรจากงูสีรุ้งอารุณก็สามารถเข้าภาษาของสัตว์ต่างๆ และมองเห็นสิ่งลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติได้ เขาเดินทางกลับบ้านด้วยความสุข และใช้ความสามารถที่ได้รับมาช่วยเหลือผู้คนและสัตว์ต่างๆ ที่เดือดร้อน อารุณกลายเป็นที่รักและเคารพของทุกคน และเรื่องราวการผจญภัยของเขาก็ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้